จริงๆเนี่ยเราอัดคลิปไปแล้วตั้งแต่วันพฤหัสของสัปดาห์ที่แล้ว แล้วเราก็มารู้ภายหลังว่าคลิปที่อัดไม่มีเสียง
ไม่
แม่งเซ็งว่ะ <laughs> ไม่อยากโชว์คนอื่นเลยอะว่าฝีมือเราเป็นยังไงอะแต่ด้วยว่าวันนี้เนี่ยเป็นกิจพิเศษเราก็จะต้องตั้งกฎพิเศษด้วยโอเคปะถ้าใคร สกอร์น้อยกว่า ต้องโดนทำโทษนะ เพราะว่าเป็นตัวถ่วงของทีมเราจะได้รู้ด้วยว่าใครเนี่ยเป็นจุดอ่อนของเราในวันนี้
จัดไปดิ
เราสองคนถ้าใครผลงานไม่ดีคนนั้นก็ต้องเป็นลูกน้องของอีกคนหนึ่งในคลิปหน้าเอาคิวเลยกูมาเอาคิวไอ้เหี้ย
เงี้ยเป็นไปบีแล้วกูตามเพื่อนเลยเอ้ยมีคนอยู่ในไซต์ด้วยแหละ
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ
โดนกูเด้
เฮ้ย market เต็มเลยอ่ะโอ้ย
เฮ้ยไอ้จริงหัวกูทีเดียวกูแตก
อ้าว
ใจตัวเอง
โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตาหน้าเราชนะได้ กูยังสูตรอยู่เลยอ่ะ กูสูตรทุกอย่างเลยดูดิสูตร damage
<laughs>
ไอ้เหี้ยเลยเฮ้ย
เอ้ยมึงทำงานดีๆเอ้ย
เฮ้ยไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้วเฮ้ยแต่ตานี้ได้ละตัวกูมีปืนแล้วเมื่อกี้มันเป็นแค่ปืนพกไอ้เหี้ยให้โอกาสกูหน่อย
สุดทุกอย่างเลยมึงอ่ะ โอเค กูเชื่อใจมึงอยู่แล้วไอ้ลูกน้อง
ไอ้ลูกน้องเหรอ
<laughs>
นี่ยิงทะลุควันด้วย
อุ้ย โดนแย่ง
เหี้ยไม่แดกมึงอ่ะ
คิว ใต้ตีนใต้ตีนใต้กำแพงใต้กำแพงเฮ้ยแม่ง
นี่กูได้ดำกูนำแล้วกูนำแล้วเว้ย
มี damage แล้วฮูได้ไงกันนะ
กูนำแล้วเว้ย วู้
เฮ้ย มันหัวกูได้ไงวะใครเอาออฟเนี่ย
เยี่ยมไปดูดิเราสองคนโคตรโง่เลยตอนนี้
<laughs>
แต่ว่ามันก็เพิ่งสี่แล้ว
ถูก
เพื่อสโมกอะไรวะ เพื่อสโมกอะไรวะ กลับไปสโมกเลยกลับไปซ่อมกลับไปซ่อม
Fuck this shit, I'm out.
โอ้ย เอ็ดกูมีแต่ damage กูไม่มี kill กูไม่มีประโยชน์อะตอนเนี้ย
เฮ้ยมันจะเป็นแรงกูเลยเหรอ
<laughs> กูไม่มีประโยชน์แล้วตอนเนี้ย
เอาดีๆแล้วดีๆแล้วดีๆแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องชนะเว้ยเป็น2-5อย่างแน่นอนวู้ฮู้
โอเค <laughs> โอเค
เกิดที่อะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยโดดลงมาแล้วเว้ย
<laughs> หัวทีมเลยหัวทีมเลย แต่กูมี damage นะเว้ย
รู้ปะ เราไม่ชนะเกมเฮียดีแล้ว บล็อกช็อตหมายความว่าไงวะ
ห้าวะ
คืออะไรวะ
บล็อกช็อตคล้ายๆบล็อกซอยปะ
น่าจะใช่มั้ง อร่อยนะบล็อกชอยอ่ะ
เฮ้ยทำไมมึงขึ้นที่3แล้ววะมึงลงมาดิ
กูแซงหมดแล้วไงเรียกกูว่าหัวหน้าดิ
มึงรีบลงมาดิ ไอหัวหน้า <laughs> ซ้อมเรียกเลย
<laughs> อ้าวมึงทำอย่างนี้ฟอร์มตกนี่หวะ
<laughs> เฮ้ยกูแย่แล้วว่ะเนี่ยกูแม่งต้องกลายเป็นลูกน้องแล้วว่ะแต่มันด่านดันเว้ย
เออชนะได้ชนะได้
เอ้ยดันกัน ชนะได้พอเราอยู่ฝั่งกันเราก็ชนะแล้ว
เออหันไปโลบโลบโลเลย
เฮ้ย สวยเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ย เวอร์ เฮ้ยเวอร์ เฮ้ยเวอร์
เย้ เราทำได้ วู้ เฮ้ย มันเล็งรอเลยอ่ะทุกตำแหน่งเลยอ่ะเก่งจังวะ
แฮกเหรอ คนที่เพื่อนเราบอกเหรอ
กูไม่รู้แต่แม่งเก่งอ่ะ
กูเล่นด้วย FPS 20เลยเมื่อกี้กูแหลกชิบหายเลย
ทำไมวะ
ไม่รู้อะ
<laughs>
ไม่แหลกชิบหายเลย
ด่านนี้แหละไม่พลาดเราจะชนะด้วยด่านนี้ไปด้วยกันโอเคไหมเพราะว่าดัตทูเนี่ยเป็นด่านที่เราเก่งมาก เฮ้ย
ก็ถูก
ด้วยความที่เขาซ้อมมาแล้วนี่ไอ้เหี้ยไม่เอาจริงโอ้โห AWPer ของกูโอ้โห กูชอบดูอบอุ่นดีอะ
<laughs> เพราะพวกเราคือเพื่อนกัน
<laughs> ถึงในเกมเราจะยิงกันน่ะแต่ว่าในชีวิตจริงเราเป็นเพื่อนกันทั้งนั้นแหละนะ
ใช่ทั้งฝั่งเราและฝั่งนู้น
ใช่ กูจะทำอย่างนี้ยังไงเล่าวู้
วู้
เฮ้ย
วู้ อยู่คนเดียวกันเลย
ยิงหัวแตกเลย
นี่หัวแตกจริง
<laughs> หัวแตกเลยเหี้ยหัวแตกเลย
หัวทิ่มเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้เรามาดีเราตอนนี้เรามาดี ปาระเบิดใส่สีส้มไปเท่าไหร่
สอง
สองเหรอ
สอง
สอง
แรงปะล่ะสอง
เดี๋ยวกูอีกรอบหนึ่งกูเล่นอีกรอบหนึ่ง
กูจะยิงหลังมึงใช่ปะ
ยิงแรงมากเลยแม่งยิงโคตรแรงอีกตัวหนึ่งนะบร
มีคนมีคนมีคน มีคนข้างหลังกูด้วย
อ้าวเฮีย under กูก็มีมึงดูดิเห็นป้ากูถึงกูจะ1 kill อะแต่ damage กู200เลยนะเว้ยเรียกกูหัวหน้าดิ
เออ มึงแม่งไอ้ลูกน้อง
<laughs>
<laughs> เราจะเปลี่ยนกฎตันที่ตอนนี้แหละใครที่ยิงเยอะกว่าคนนั้นได้เป็นลูกน้อง
ได้ ได้
ตอนนี้มันเริ่มกลัวแล้วเว้ย
เออมันกลัวเรามันโฮใหญ่เลยอ่ะมันไม่ออกมาเลยอ่ะ
เริ่มแบบ เกิดความกลัวแล้วอะ
นี่ อ้าวเหี้ยอะไรนะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย โดนยิงอะดิ
เหี้ยอะไรเออไม่เนี่ย
มึงยิงมาดิ ล้างแค้นให้กู
มึงถือปืนอยู่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> กูเหม่ออยู่อะเฮ้ยทำไมเพื่อนเราเก่งอะจังอะ
นั่นแหละดิ
กูแม่งฮาอยู่อะ
นี่กูได้ปืนมึงคืนมาได้เอาคืนไปกูมีเงินเว้ย
ถูก เนี่ยปืนกูนี่หว่า
เราจะต้องสู้กันแบบเท่าเทียมโอเคปะเราจะไม่แบบว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งจังหวะนี้แม่งกากเราจะไม่ปล่อยให้เขากากเราต้องสู้กันแบบลูกผู้ชายโอเคไหม เราต้องสู้แบบเท่าเทียมอ่ะ
ถูก เราเท่าเทียม
คนที่แฟร์
เดี๋ยวดูกูจากนี้กูแซงมึงด้วย
อ่ะเอาเลย
วู้
วู้
เอาจริงแล้ว
มาลอง one shot right
Long die.
วู้ฮู้
ต้องได้ลองด้วย
Short on tunnel.
เอามั่วนะ
Nice.
กู MVP อ่ะดิเฮียกูฟันแม่งเลย
กูวิ่งมาฟันมึงคืนไม่ทันเลยไง
กูรู้สึกว่าพอดีไซน์ตำรวจมันใส่หน้ากากกันแกแล้วตามันโตมันดูน่าสงสารมาก <laughs> มันแบบ
ดูแบบ
มันดูแบบมันดูน่าสงสารอะ
น่าเศร้ามากเลย วู้กูไม่ดูแล้วลองอ่ะกูกลัวละกูไปดูที่อื่นดีกว่าอี วู้ It was lightning for the sun เฮ้ยอันเดอร์มี
ในชีวิตนะ
One more. Last slow.
เฮ้ยมีกูแฟดได้ด้วยกูแฟดได้ด้วยกูเท่ไอ้เหี้ย
เนี่ย
Super.
ในนี้เราก็เก่งแล้วดิ ฮะไอ้3 คิวกูมี damage แล้วตอนนี้ไอ้เหี้ย
400 ก็กูพังเหรอไม่ใช่ตามทันอ่ะกูตามพังเหรอตอนเนี้ย ไป1 v 3ไปเพื่อเราเซฟ
1v3 ไป เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเอาตกใจ
<laughs> นี่มีคนแอบมอง
เวง 1VT situation อ๋อไอ้เหี้ยไฟตัวเองบังตัวเองแท้ๆ
<laughs>
กูเอาคิวเว้ยพอกูได้คิวตอนนี้กู top frag แล้วนี่มึงก็ตามกูลำบากขึ้นแล้วมึงจำได้ไหมว่าจุดประสงค์ของเราอ่ะไม่ใช่การชนะเว้ยแต่เป็นการเอาชนะกันเอง
ก็เอาปืนมาดิ
<laughs>
เอาปืนมาให้กูเดี๋ยวกูยิงเองแล้วเนี่ย
อ่ะ เอาไป
กูจะยิงให้หมดทุกคนที่เดินผ่านหน้ากู
ให้เลย
<laughs>
Many long, many long.
โอ้โหโหด
เฮ้ยเดี๋ยวขอเวลานอกขอเวลาเหือเฮีย
โหดมันฮา กับเวลาล้มเลย เอาปืนกูว่าปืนกูดีนะเว้ย
ไหน มึงเอาไปเถอะ
Come on, my friend. Come on.
เอาใครเอาได้ไปอะ ไอ้เหี้ยไม่มีใครต้องการปืนมึงเลยอ่ะปืนมึงแม่งขยะเปียกไอ้เหี้ย
เฮ้ยให้เอาปืนกูเลย <laughs> ไอ้เหี้ย ปืนเหมือนกันนะเว้ยเหี้ยมันเกลียดปืนกูกันขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหแม่นมาก
ดีเดี๋ยวมันตัวกู วู้
เหี้ย แม่งโคตรไร้ประโยชน์เลยเหี้ย
<laughs>
นี่มึงเจอกล้วยกูหน่อย
มีอะไรแย่วะ ไหนกล้วย
กล้วย ด้านนี้กูเอาให้กูมาพร้อมกับกล้วยกูไปแล้วหนึ่ง
ตัวบ้างดิ <laughs>
อย่าเดินดังดิมึงเดินดังหาเหี้ยเลย
<laughs> ไม่ได้ดังแล้วเขาจะรู้เหรอว่ากูมาแล้วอะ
แต่ว่าตอนนี้กูก็ยังเป็น top frag อยู่นะ ถึงกู ถึงไม่รู้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะแต่ตอนนี้ก็ยังเป็น top frag อยู่ กูไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลใด แต่ว่ากูยัง top frag อยู่ส่วนมึงก็ยังมา top frag อยู่เหมือนเดิม
<laughs>
<laughs>
แล้วเรามีหยินหลายอย่างปะ มึงอยู่ข้างบนกูก็ต้องอยู่ข้างล่างถูกปะ
นี่ไงไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยมึงหยุดเอาปืนไปแจกดิเฮีย
<laughs>
แต่กูว่าเราต้องเปลี่ยน
ใช่เราเป็นคนที่ พูดแบบสุภาพ
แล้วกูว่าเราต้องร่วมมือกันเพื่อให้ชนะก่อนไหม อันวิกนะเว้ย
เราก็ร่วมมือกันตลอดนะ
เราเริ่มมือกันตลอด
โชว์พลังอันริกดิวะ
เออ
กูยิงมึงมึงยิงกู
<laughs> โดนอยากโดนแบนเหรอ
<laughs>
หลังจากที่เพื่อนเราเสียเพื่อนไป <laughs> เพื่อนเราเป็นเหี้ยไม่รู้ FK หรอกเนี่ยพอขับตายแล้วก็หลุดออกไปเลยอ่ะน่าจะไม่กลับมาแล้วล่ะ
คือเราเสียเพื่อนไปหนึ่งคน
แล้วก็ ไม่ชนะเลย ครึ่งหลังมาเราไม่ชนะเลยดีกว่า
เดี๋ยวก็ชนะ
ฮามิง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 บอย นี่กูปาอย่างงี้ปึ๊บ แม่งเข้าไม่ได้แล้วแล้วกูพีคมาดูนี่ไม่มีแล้วกูปานี่ต่ออีกรอบนึง แล้วกูพีคมาดูนี่อีกรอบนึงไม่มี แล้วกูพีคมาดูอีกรอบนึงไม่มีแล้วกูพีคมาดูอีกรอบนึงไม่มีแล้วกูพีคมาดูอีกรอบนึงไม่มี
No.
กูพีคมาดูอีกโอ๊ยพอแล้วเหนื่อยเฮียกูเชื่อนะ
มึนละ FK จริงมึงเชื่อกูดิมึงลองเดินไปดูดิ
ได้
เฮ้ย FK จริง
มึงรู้ได้ไงวะ
กูเห็น
นี่กูต้องรออีกแล้วโอ้โห
กูแหลกอะ <laughs>
ไอ้เหี้ยทำไมโอ้โห รู้ป่ะการตัดคลิปมันดีอย่างหนึ่งนะ
อะไรวะ
การที่ ผู้ชมไม่ต้องมานั่งรอกับเราอะแต่ถ้าเรานั่งคุยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผู้ชมก็ต้องมานั่งรอกับเราด้วยเหมือนกัน
<laughs>
สำหรับคนที่ดูอยู่นะครับผมจะไม่หยุดพูดใน1 นาที10 กว่าวินาทีนี้ผมจะไม่หยุดพูดเพราะพวกคุณต้องมานั่งรอกับผมด้วย
แล้วผมจะปล่อยให้เขาพูดคนเดียวผมจะไม่พูด
ดูดิ
<laughs> กูกินแรงเลย
เฮ้ยกินแรงกูอีกในระหว่างที่หยุดเกมอย่างนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องของการที่อัดคลิปไปแล้วแล้วมันไม่มีเสียงเหอะ
<laughs>
คือเกมมันเป็นอย่างนี้เว้ยคือผมอ่ะอัดไปแล้วเรียบร้อยแล้วฟุตแม่ง2 ชั่วโมงกว่าแต่ว่าสิ่งที่ผมพลาดอย่างเดียวเลยนะคือผมแค่พลาดว่ามึงลองเช็คเสียงเดี๋ยวขอลองเช็คเสียง เพื่อนใน OBS หน่อยดิว่ามันอัดอยู่หรือเปล่าอ่ะแค่เนี้ยลืมแค่เนี้ยทุกครั้งไม่ลืมนะลืมคลิปเดียวคือคลิปเนี้ยแล้วแม่งพังเลย แค่คลิปเดียวด้วยโอ้ย ปวดหัวมาก ก็เลยต้องมานั่งอัดเกมอย่างนี้จริงๆไม่ค่อยอยากอัดเกมแบบนี้เพราะว่าคอนเทนต์มันไม่ค่อยมีอะไรมันต้องอัดเยอะๆแล้วค่อยมารวมกันอะเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วมึงจะเงียบจริงๆเหรอมึงจะไม่ช่วยกูพูดเหี้ยอะไรเลย
<laughs>
มึงเงียบให้กูพูดไปเล่นคนเดียวจริงๆเหรอ
กูกินแรงอยู่ <laughs> กูกินแรงอยู่ไง
ซึ่งเกมที่เราอัดนะครับเป็นเกมที่ชื่อว่าอะไรนะ อะไรสักอย่างอะแหละ เหมือนกับ
Roadside Simulator อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย
เพื่อนเรามาแล้ว
มันกลับมาพร้อมเงิน 14,600 กูจะได้อธิบายเกมที่กูอัดไว้เรื่อยๆกูไม่อธิบายแล้วใครอยากรู้ก็ไปดูใน
เราจะแพ้ยังไงอ่ะ
stream แล้วกันนะว่าชื่อเกม Roadside Simulator เป็นเกมเอเลี่ยนปลอมตัวเป็นคนน่ะแต่นั่นแหละอัดไว้แล้วไม่ได้ใช้เดี๋ยวจะเอาฟุตมาแปะให้ดูแล้วกันว่า อัดไว้แล้ว โง่กูกลับเลย
เงี้ มึงไม่มากับกูแล้วไม่ยิงมันวะ
อ้าว 12-7
1VT situation
วันวิธีที่ตัวเองจัดว่าตัดเลยเฮีย
<laughs>
ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับกับเกม cs2 ของพวกเรา ก็ไม่ได้มาโชว์ฝีไม้ลายมืออะไรให้เก่งกาจให้คนอื่นเขาดูหรอกเพราะว่าก็ไม่มีให้คนอื่นเขาให้เห็นอยู่แล้ว
<laughs> เหี้ยความโง่อะ
คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับจบแล้วครับ บาย